ดาวดวงใหม่เปล่งประกายมากแม่ พูดถึงคลื่นลูกใหม่แต่ละสถานีพร้อมจะดันให้มีผลงานออกสู่สายตาแฟนจอแก้ว และวินาทีต้องมนนี้บอกเลยว่าสี่นางเอกสาวสวยต่อไปนี้ เก่ง ครบเครื่อง ไม่แปลกใจจะมีผลงานรัวๆ แถมสะกดใจคนดูได้อย่างอยู่หมัดอีก เริ่มที่คนแรกกานต์ณัฐชา สาวสวยจากเวทีไทยซุปเปอร์โมเดล ที่ถูกเลื่อนขั้นเป็นนางเอกเต็มตัวเรื่องแรกกับละคร หงฟ้า แถมยังลาจอได้อย่างงดงาม ดันเรตติ้งทะลุ 6 แจ้งเกิดแบบเต็มๆ ล่าสุดเธอมีละครเรื่องใหม่รอไว้แล้วอย่างมนตราตะเกียงแก้ว และฤทัยบดี อีกหนึ่งสาวที่ผลงานกำลังลงจอสาวน้อยร้อยใหม่ บทบาทสุดท้าทาย ทั้งร้องและเต้นของแอนน่ากรึกส์ ซึ่งดูท่าจะไปได้สวยเช่นกัน ละครออนแอร์ไปไม่กี่ตอนได้รับคำชมมาแบบรัวๆ ไปต่อกันทางวิก3ฮอตเวอร์จริงๆสำหรับมิ้นท์รัญชน์รวี แม้ก่อนหน้านี้จะมีผลงานออกมาให้ได้เห็นอยู่บ้าง แต่ล่าสุดกับละครเรื่องคือเธอ แจ้งเกิดแบบเต็มๆ ซึ่งตอนนี้สาวมิ้นท์ฮอตต่อไม่รอแล้วนะ คว้าละครอีก 3 เรื่องรวด ดวงใจเทวพรหมซุปตา 2550 กลลวงรัก ปิดท้ายช่องวันส่งเข้าประกวดสาวสวยตาโตเพิร์ธวีริณฐ์ศรา แจ้งเกิดจากซิทคอม 3 หนุ่ม 3 มุม ล่าสุดมีซีรีส์ My Sassy Princess เจ้าหญิง 2022 และล่าสุดยังได้ขึ้นแท่นนางเอกเต็มตัวครั้งแรกกับเรื่องเจ้าสาวยืนหนึ่ง